เอามาสักจิ้มนี้มาสักจิ้ม โอ้โห ได้เรื่องอยู่ เออ เอามาสักจิ้ม เอามาสักจิ้ม เฮ้ย มีคนเกิดอยู่บนหัว ไม่ใช่ตรงนี้ เอ้า หาย ไปดูแล้ว
สวัสดีค่ะ หนูวิวีจากช่อง Violetta Gaming นะคะ วันนี้หนูมีไอเทมเด็ดพิเศษ จะมานำเสนอให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ นั่นก็คือชุด เกมมิ่งเกียร์ Tsunami Gaming Combo 4in1 จ้า ภายในจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ไปรับชมกันเลย อย่างแรกเลยนะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะ หูฟังชื่อรุ่นว่า M10 Tsunami 7.1 Visual Sound RGB Gaming Headset หรือนั่นก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ หน้าตาหูฟังจะเป็นอย่างนี้เลย หูฟังตัวนี้เนี่ยมีการทำงานระบบเสียงแบบ 7.1 Surround ทำให้เราสามารถแยกเสียงรอบตัวได้ทั้งซ้ายขวาและหน้าหลังเลยนะคะ เหมาะมากกับคนที่เล่นเกม FPS หรืออาจจะเป็น Home Sweet Home Survive แบบที่วิเล่นอยู่ก็ได้นะคะ มันจะทำให้เราแยกเสียงซ้ายขวาหน้าหลังได้ง่ายขึ้น ทำให้เรารู้จุดตำแหน่งศัตรูได้ค่ะ จุดเด่นต่อมาของหูฟังตัวนี้นะคะ ก็คือมีโบรอนขนาด 50 มิลลิเมตร หรือก็คือตัวลำโพงตัวนี้นั่นเองนะคะ ข้างในเนี่ยมันทำมาให้ใหญ่ขนาดนี้เพื่อที่จะได้สามารถครอบหูเรา แล้วก็มีประสิทธิภาพในการฟังเสียงมากขึ้นค่ะ ข้อสำคัญของหูฟังประเภท headset แบบนี้นะคะ แล้วตัวนี้ก็มีด้วยนะ นั่นก็คือมีที่รองรับศีรษะน้ำหนักเบา แล้วก็มีฟองน้ำกันกระแทกที่แบบว่าใส่แล้วนุ่มสบาย ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้เราใส่หูฟังตัวนี้ได้นานขึ้น ใส่แล้วสบายไม่รู้สึกอึดอัดหัวนะคะ จุดเด่นถัดมาเนี่ยอยู่ที่ไมโครโฟนเลยค่ะ ซึ่งไมโครโฟนตัวนี้สามารถตัดเสียงรบกวนได้แบบ 360 องศาเลย เป็นข้อดีทั้งกับตัวเราและกับตัวเพื่อนร่วมทีมเวลาเล่นเกมด้วยกันนะคะ เวลาเราเปิดไมค์ใช่ไหม ถ้าสมมติมีเสียงรบกวนเข้ามาเนี่ยมันจะเกิดการรบกวนต่อเพื่อนในทีมเนาะ ซึ่งตัวนี้ทำได้ดีมากๆเลยก็คือตัดเสียงรบกวนได้แบบ 360 องศาเลย จะลดการรบกวนขึ้นมาได้เยอะเลยค่ะ
เอออยู่ในรูนี้แหละ แต่รูเมื่อกี้มันเข้ายังไงอะ เข้ายังไง อ่ะ
หลังจากที่วิได้ใช้หูฟังตัวนี้แล้วนะคะวิก็ชอบตัวนี้มากๆเลยนะ เพราะว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยดีตรงที่วิใส่นานๆแล้ววิไม่ได้รู้สึกแบบอยากจะถอดหูฟังตัวนี้ออกมากลางคันหรือรู้สึกอึดอัดเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือเสียงที่ส่งมาเนี่ยแยกเสียงซ้ายขวาได้สบายมากนะ เสียงชัดเจนดีค่ะ แล้วก็เรื่องของไมค์เนี่ยนะคะ สื่อสารกับเพื่อนชัดเจนมากค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติมีเกิดเสียงอะไรที่มันนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็จะไม่ไปรบกวนเพื่อนในทีมของเราเลยถือว่าชอบค่ะตัวนี้ ตัวถัดมาค่ะจะเป็นคีย์บอร์ดนะคะ รุ่น Tsunami GK-10 ค่ะ หน้าตาเนี่ยก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลย จุดเด่นของตัวนี้เลยนะคะ ก็คือมีการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์มาก นี่อย่างที่ทุกคนเห็นเลย วิรู้สึกว่ามันเท่มากเลยนะ ถูกใจวิมากเลย แล้วก็คีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยทำด้วยวัสดุที่แข็งแรงทนทาน ตัวปุ่มเองเนี่ยก็ไม่ได้มีความนุ่มหรือแบบแข็งเกินไปนะ ซึ่งส่วนตัววิก็ชอบนะจุดๆนี้เหมือนกัน อีกอย่างนึงเนี่ยตัวไฟ ของคีย์บอร์ดตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ด้วยปุ่มปุ่มเดียวเลย จะปิดก็ได้ จะเปิดก็ได้ เปลี่ยนสีก็ได้ นี่ มาทดลองฟังเสียงกดของคีย์บอร์ดตัวนี้กันนะคะ ก็คือคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยจะมีเสียงที่เบามากๆเลยนะ หรือแทบจะไม่มีเลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเสียงมันจะนุ่มมากๆนะคะ จะมีแค่ spacebar เนี่ยแหละที่พี่รู้สึกว่าเสียงดังที่สุดในตัวแป้นนี่แหละ <laughs> ที่เหลือก็คือไม่มีเสียงอะไรเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มตัวเลข WASD หรือว่าแบบ ปุ่มคีย์บอร์ดธรรมดาทั่วไปก็จะไม่มีเสียงเลยน้อยมากจริงๆ เสียงนุ่มมากนะคะ ก็จะมีแค่ spacebar ที่ทำให้เรารู้สึกแบบ
เออยิ่งกว่าตัวล่ออีกอะ ไม่มีคนสวด ไม่มีคนสวด
ต่อมานะคะก็คือเมาส์นั่นเองก็คือ Tsunami GM-506 Macro Mouse นะคะ ตัวนี้เลย หน้าตาข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะหน้าตาของตัวเมาส์ แล้วก็ความพิเศษของเมาส์ตัวนี้เนี่ยก็คือมีไฟ ARGB รอบตัวเมาส์เลย อย่างที่เห็นนะคะ นอกจากไฟจะมีรอบตัวเมาส์แล้วเนี่ย ไฟมันก็ยังจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเนาะ หลากหลายสีเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ ตัวนี้นะคะทำงานด้วยระบบ 8D แล้วก็สามารถปรับความละเอียดได้แบบ 6 ระดับเลย ตั้งแต่ 600 ถึง 3,200 DPI แล้วก็ตัวนี้นะคะมีดีไซน์สวยงามแล้วก็น่าจับต้องมากค่ะ เมาส์ตัวนี้นะคะก็จับถนัดมือดีนะ แล้วก็มีน้ำหนักที่พอดีมือเลย น้ำหนักเวลาเลื่อนเมาส์อะไรเงี้ยไม่หนักเกินไปไม่เบาเกินไปเนาะ วิรู้สึกว่าเมาส์ตัวนี้เนี่ยใช้ได้คล่องมือวิมากเลย ตัวสุดท้ายในเซตนี้นะคะก็คือ Tsunami Gaming Mousepad MP01 หรือนั่นก็คือที่รองเมาส์แบบยาวพิเศษสำหรับเกมเมอร์เลยจ้า
วิ่งพามาหาพี่ยามมาพี่ยาม เออกระโดดลงไปกระโดดลงไปกระโดดลงไปให้เจ็บเล่น
ความพิเศษของแผ่นรองเมาส์ตัวนี้นะคะ ก็คือมันมีความยาวที่มากใช่ไหม มันก็จะช่วยให้เราแบบขยับขยาย มีพื้นที่ขยับขยายเวลาใช้เมาส์มากขึ้นนะคะ อีกอย่างนึงเนี่ยตัวนี้ก็ช่วยเรารองมือตอนเราเล่นคีย์บอร์ดได้ด้วย มือเราก็จะไม่ได้สัมผัสและถูโต๊ะโดยตรงเนาะ ก็จะมีแผ่นนี้ช่วยรองค่ะ ชุดเกมมิ่งเกียร์ตัวนี้นะคะ โดยปกติแล้วซื้อเซตนี้เนี่ยจะอยู่ในราคา 1,146 บาท แต่ว่าช่วงนี้มีราคาพิเศษเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะคะ อยู่ที่ราคา 956 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจสั่งซื้อเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้ description ด้านล่างได้เลยค่ะ ก็หนูก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ หนูขอบคุณมากๆเลย ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามเพจ Facebook Violetta Gaming อย่าลืมไปกดติดตามเพจกันนะคะ แล้วก็ YouTube Violetta Gaming ค่ะ หนูมี stream ทุกวันเลยนะคะ ทุกคนไม่มีวันหยุดนะ มีทุกวันเลย วันไหนหยุดจะแจ้งไว้ก่อนที่หน้าเพจนะคะ แล้วเจอกันค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ บ๊ายบาย จุ๊บ